สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 18 มกราคม 2564 มีข่าวด่วนและข่าวดีที่สุดมาบอกเกษตรกรทุกคนทุกท่านนะครับ ข่าวด่วนก็คือเกษตรกร ได้ 7,000 ทุกคนในครัวเรือนของเกษตรกรนะครับ คืออย่างนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมาก็มีการแถลงข่าวมีการเปิดข่าวเปิดเผยกับสื่อเป็นระยะระยะนะครับเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขการได้รับเงิน 3,500 เยียวยาโควิด -19 เดือนกุมภา 3,500 เดือนมีนา 3,500 โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังเคยบอกว่า เกษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์เยียวยา 3,500 2 เดือน 7,000 นี้ก็คือเกษตรกรกลุ่มเดิม กลุ่มเดิมก็คือคนที่เป็นเจ้าของทะเบียน นะ และก็คือคนที่ลงทะเบียนเกษตรกรต่างๆไว้นะ หรือง่ายๆก็คือคนที่ได้รับเยียวยา 15,000 ครั้งที่แล้วนั่นแหละ คือคนที่จะได้สิทธิ์ รับเยียวยาเราชนะในครั้งนี้นะครับซึ่ง ก็จะต้องมาลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านโครงการและลงทะเบียนที่เว็บไซต์ www.raochana.com นะครับ จะได้เฉพาะตัวเกษตรกร ผู้เคยได้รับสิทธิ์เยียวยาครั้งก่อนอันนั้นข่าวก่อนหน้านี้เป็นแบบนั้นนะครับ แต่ เปิดเผยออกมาใหม่ล่าสุด ว่า คนในครอบครัวเกษตรกรได้ทุกคนครับฟังครับ คนในครอบครัวเกษตรกรได้ทุกคนโครงการเราชนะนะ ได้ทุกคนได้คนละ 7,000 ไปเลย 3,500 2 เดือนได้ยังไง คือจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ที่เว็บไซต์ www.raochana.com นะครับ และระบุไปเลยว่าตัวเองเป็น คนในครอบครัวของเกษตรกรหรือประกอบอาชีพเกษตรกรรมว่าไปเลยจบครับแสดงว่าคนในครอบครัวเกษตรได้ทุกคนนะครับ แต่มีเงื่อนไขต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะครับ ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 มีเงื่อนไขอีกว่า จะต้องไม่เข้าเกณฑ์กลุ่มต้องห้าม กลุ่มต้องห้ามที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาเราชนะจะมีอยู่ 4-5 ข้อดังต่อไปนี้นะครับฟังนะครับ กลุ่มต้องห้ามคือเราชนะเขาไม่จ่าย จะมี เงื่อนไขที่เขาไม่จ่ายก็มี 1ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่ได้ครับแม้จะเป็นครอบครัวเกษตรกรคนในครอบครัวเกษตรกรก็ไม่ให้นะครับมาตรา 33 ประกันสังคมไม่ให้นะครับ 2 เป็นบุคคลในครอบครัวเกษตรกรก็จริงแต่เป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ นี่กลุ่มนี้ก็จะไม่ได้นะครับ2กลุ่มแล้วนะครับไม่เข้าเกณฑ์ได้ 3 เป็นผู้มีรายได้สูง ท่านเป็นคนในครอบครัวเกษตรกรก็จริงแต่ถ้าท่านลงทะเบียนเราชนะไปแล้วเขาตรวจสอบว่าท่านเป็นคนมีรายได้สูงท่านก็จะไม่ได้ นะครับ3ข้อแล้วนะครับ 4ท่านอายุต่ำกว่า18ปี ถ้าอายุต่ำกว่า18ปีไม่ได้เงินนะครับเอา4ข้อนี้แหละไม่เข้าเกณฑ์ นอกจากนั้นถ้าท่านไม่เป็น4ข้อนี้ ถ้าท่านเป็นบุคคลในครอบครัวเรือนเกษตรกรท่านลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ท่านได้เงินทุกคนนะครับ เอาจำให้แม่นนะครับสรุป ครอบครัวเกษตรกรได้เงินทุกคนแต่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com 2คนที่จะไม่ได้เงินมี4หลักเกณฑ์ที่ไม่ได้เงิน 1เป็นครอบครัวเกษตรกรก็จริงแต่ถ้ามีประกันสังคมมาตรา33ไม่ได้เงิน 2เป็นข้าราชการหรือเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่ได้เงิน 3เป็นคนมีรายได้สูงก็ไม่ได้เงิน 4เป็นคนอายุต่ำกว่า18ปีไม่ได้ครับถ้าไม่ใช่4ข้อที่กล่าวมาเมื่อกี้ และเป็นบุคคลในครอบครัวเกษตรกรได้ 7,000 ทุกคนแต่ต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ สวัสดีครับ